นั่นพี่น้อง เอาแล้วครับ บาดนี้ โอ้ย พี่น้อง พ้อแล้วครับ เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง รอบนี้จ้าๆ เลยครับ สุดยอดครับบาดนี้ โอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแดงครับพี่น้อง เอ้ย บ่แม่น เห็ดระโงกแดงครับ โงกแดงครับพี่น้อง โอ้ย ดอกงามเลยครับ มาป่านี้ก็ได้อยู่เลยอยู่ครับ
โอ้ น้ำหลายครับพี่น้อง บาดนี้ ข้ามเกือบบ่ได้เนาะครับเนาะ เพิ่นได้ดับเครื่องรถแล้วก็จูงมาเนาะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในเช้าวันที่ 19 มิถุนายน 2566 เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็พายกะต่าเข้าป่าเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขึ้นมาช่วงเช้าๆ เนาะครับ แดดกำลังเริ่มออกครับพี่น้อง ก็เวลาขณะนี้ประมาณ 7 โมงกว่าเนาะครับพี่น้อง ก็มาป่าเก่าภูเก่าหมายเดิมแล้วครับพี่น้อง ก็เป็นภูบ้านบกเนาะครับ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับ ก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับ ว่าสิพ้อเห็ดอิหยังเนาะครับเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นำเด้อครับ ก่อนสิเข้ารับชมเนาะครับเนาะ ครับผม ก็ไปลุ้นไปชมนำกันครับ ไข่ครับพี่น้อง ไข่ดอกงามเนาะครับเนาะ พี่ได้หมู่หนึ่งครับ บ่ได้ถ่ายอีกแล้วครับพี่น้อง นั่นพี่น้อง เอาแล้วครับ บาดนี้ โอ้ย พี่น้อง พ้อแล้วครับ เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง รอบนี้จ้าๆ เลยครับ สุดยอดครับบาดนี้ ที่แรก เข้ามาใกล้ โอ้ย พี่น้อง ดอกใหญ่ครับ ครับ ลงมีดไว้ครับพี่น้อง อันนี้ โอ้ เสียดายครับ ระโงกครับ จุ่มงามเลยครับ สองจุ่มครับพี่น้อง โอ้ย พู้นนะครับ จุ่มงามครับ ครับ พ้อแล้วครับพี่น้อง ลงมาสนห้องเนาะครับเนาะ ได้อีกดอกหนึ่งครับ อู้ ลงมีดเนาะ เสียดายครับ ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียดายครับ เฒ่าถิ่มครับพี่น้อง เสียดายอย่างคักเลย ฝนมันตกคักหลายเนาะครับเนาะ มันวายถิ่มเบิดพี่น้อง เอาแต่ดอกนมๆ มันครับ โอ้ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแดงครับพี่น้อง เอ้ย บ่แม่นเห็ดระโงกแดงครับ โอ้โห เบิ่งแน่ครับ คักหลายพี่ โงกแดงครับพี่น้อง โอ้ย ดอกงามเลยครับ มาป่านี้ก็ได้อยู่เลยอยู่ครับ ดอกสวย ดอกงามดีครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามแฮงครับ สี่จุ่มหน่อยๆ นี่ครับ ออกมาพี้ เหยียบมนเบิดแล้วพี่น้อง นี่นะครับ เอ้ย แดงงามแฮงครับ ไข่หน่อยๆ พี่น้อง มานี่เลย อุ้ย เหยียบข้อหลุบเลยครับ ข้อหักลงเลยเนาะ พี่ มาดอกพี่ อุ้ย ดอกสวยๆ เลยครับ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวขูดตีนออกก่อนครับ มีดก็หลงเนาะครับเนาะ โอ้ เสียดายดีครับ อุ้ย ตัวงามครับ แซ่บที่สุดเด้อครับ นี่เห็ดแบบนี้ อร่อยที่สุดนะครับเนี่ย เห็ดระโงกแดงครับผม ดอกงามนะครับ สองดอกครับพี่น้อง สองไข่ครับ โงกแดงพี่น้อง ไข่อยากงามเลยครับนี่ ไข่นี่แบบว่าสุดยอดมากครับ ไข่สวยๆ เนาะครับเนาะ กำลังเป็นไข่ครับพี่น้อง เดี๋ยวดอกบานก็คือจั่งเห็นอยู่หม่องหนึ่ง เหยียบจนคอหักครับพี่น้อง <laughs> ระโงกแดงครับ โอ้ย ดอกสวยๆ ตาเสียดายครับ พอแล้วครับ ข้างทางครับพี่น้อง สองดอกเนาะครับ สองจูมเนาะ ข้างทางเลยครับ ดอกนี้ โอ้ ดอกงามแฮงครับ สองจูม สวยๆ ครับ สองจูมกับหนึ่งดอก อ่ะ ครับพี่น้อง บาดนี้ก็หกจูมครับพี่น้อง โอ้ย งามแฮงครับพี่น้อง <coughs> หมานแล้วครับ หมานแล้วพี่น้อง โอ้ย เห็ดระโงกเหลืองครับ ดอกจูมๆ งามเลยพี่น้อง โอ้ย หลงมีดจะได้หลบไปเอามีดอีกครับพี่น้องเอ้ย หลงไว้อยู่ลุ่มพุ้นเนาะครับเนาะ ระโงกเหลืองมีแต่ดอกงามๆ ครับ หมู่นี้สวยงามแฮงครับ หกจูมแล้วครับพี่น้อง หกจูมงามเลยครับ โอ้ ขาขาดเลยพี่น้อง บ่ได้ผ้าอ้อมนำซ้ำ พี่น้อง ดอกงามคักครับ นี่ครับ สามจูม หกจูมครับพี่น้อง หม่องเดียว เดี๋ยวเด้อ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดอกก่อน ดอกงามแฮงครับ ละโงกแดงครับพี่น้อง อยู่ใกล้กันครับ ย่างมาพอดี ออกมานี่เนาะครับพี่น้อง ดอกสวยงามแฮงครับ โอ้ย เดี๋ยวขุดดินก่อนเด้อ เอาขึ้นอีกนี่ นี่ครับ โอ้ย บานถิ่มซื่อเนาะพี่น้อง ย่างมาบ่เห็นครับ เห็น โอ้ย พี่น้อง สองไข่เมื่อวานนี่ครับ หม่องเก็บเมื่อก่อนนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ไข่ละโงกขาวครับพี่น้อง พี้ครับดอกหนึ่ง ไข่หนึ่งเนาะครับเนาะ สองไข่งามๆ ครับ โอ้ย ครับ บานถิ่มเบิดพี่น้อง บานถิ่มเบิดเลยครับ เสียดายครับ ผึ้งแดงครับ ผึ้งแดงครับพี่น้อง จุ่ม ปกไว้ครับ เห็ดผึ้งแดงครับพี่น้อง แน่นอนครับ ฝนตกหลายครับ มันอยากโม่ถิ่มเบิดแล้วครับพี่น้อง โอ้ อยากโม่ถิ่มเบิดแล้วครับ นี่ แดงครับ ดอกนี้ก่อน นี่ตันครับ พี่น้อง โอ้ย กำลังออกครับ จูมงามเลยนี่ สวยครับ ดอกงามใช้ได้เลยครับ โอ้ เห็ดผึ้งตันครับพี่น้อง ดอกงามแฮงครับ สองดอก สองดอกครับ ตันครับ ออกมาพี้ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ ครับ นี่ครับ ผึ้งอีตันครับ นี่ครับ
เห็นแล้วบ่ละโลด
ดอกสวยๆ เลย ก็ดอกงามๆ ครับ นี่ออกมานี่เลยครับ เออ ว่ามันเห็ดผึ้งบดครับเนาะ หมู่หนึ่งเนาะครับ อยู่นี่เนาะ กำลังบานส่ำหนึ่งเนาะครับ ดอกงามๆ เลย แดงครับ เห็ดผึ้งตัวนี้กินแซ่บคือกันเด้อครับพี่น้อง ดอกกำลังจุ่มๆ งามเนาะครับเนาะ ผึ้งแดงครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง ผึ้งส้มครับพี่น้อง สามดอกครับ ดอกงามแฮงครับ อุ้ย นี่ครับ บดครับพี่น้อง ลงมาลุ่มก็มาพ้อผึ้งบดเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง
กำลังจี้เลยเนี่ย โอ้ กำลังจี้ มันเลย มันเลย
ครับพี่น้อง ฝนสิตกอีก ดอกกำลังจูมครับพี่น้อง กำลังน้อยๆ เนาะครับเนาะ งามๆ ครับพี่น้อง ดอกสวยงามมากครับ อุ้ย ดอกงามครับพี่น้อง
โอ้ย
สองดอก สามดอกครับ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ ครับ บดดอกงามๆ เลยครับ พี่น้อง เคลียร์ขึ้นมาบ่เห็นเนาะครับเนาะ ผึ้งบดครับ ดอกงามขนาดเลย พี่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นเด้อครับนี่ ผึ้งบดเนาะครับเนาะ สองจูมครับผม สองดอกเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง สองดอกงามๆ เลยครับ ติดกันเลยเนาะ อุ้ย แดงกอครับพี่น้อง แดงกอดอกงามแฮงครับ บดดินครับพี่น้อง ดอกกำลังจุ่มๆ หน่อยๆ เนาะครับเนาะ งามเลยครับ
สิไปเอาไปดังมื้อเด้อ
เออ เอาใส่ เพราะว่าอยู่วังไดก็ละกกมันไป
นี่อยู่วัง
ปาด ดอกใหญ่แฮงเลยครับ มึงเนี่ย พู้นน่ะ โอ้ย ดอกบวบงามเลยครับพี่น้อง จุ่มๆ งามแฮง ปาด มาดีอยู่จังได๋พี่น้อง ผู้เดียวครับ นี่ ตก แดงครับพี่น้อง ขาเริ่มบวมๆ แล้วเด้อ ดอกงามดีครับ จุ่มน้อยๆ ครับพี่น้อง แกงใส่กันเนาะครับเนาะ เอาไว้กับขาเน่าคือเก่าครับ นี่เน่าไปแล้วพี่น้อง สองดอกครับ เห็ดแดงครับพี่น้อง ครับ เดินทางออกมาเนาะครับพี่น้อง สิได้ออกเมือแล้วครับบัดนี้ เวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆ เนาะครับ สิเข้าบ่าย 1 แล้วครับพี่น้อง สิได้เดินทางกลับบ้านแล้วเด้อครับ ก็ไปลุ้นไปชมไปเบิ่งผลงานนำกันเนาะครับ ว่าสิได้หลายปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปครับ ครับ มื้อนี้ก็มันอยู่เนาะครับ ก็มีเห็ดบดดิน แล้วก็เห็ดระโงกเนาะครับ อยู่ทางลุ่มพี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดส้มนกแขกเนาะครับเนาะ ทางลุ่มก็มี นี่แหละครับ ส้มนกแขก ก็กินได้คือเก่าเนาะครับ แต่ว่าบ่ได้เก็บเบิดดอกครับพี่น้อง ก็มีเห็ดระโงกบานเนาะครับเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกือบเต็มตาครับ เห็ดเผิ้งดิน เห็ดเผิ้งบดกับเห็ดระโงกเนาะครับ นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำหน่อยเด้อครับ ไปครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ว่าสิไปภูใดป่าใดเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ไว้นำหน่อยเด้อครับ แล้วก็กดแชร์ให้นำแหน่ครับ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง หมานอยู่ครับมื้อนี้ ครับ ก็สิได้ลาพี่น้องแล้วครับบัดนี้ ครับผม สวัสดีครับ